ครับเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมปลาชะโอนเนาะหรือปลาเสียมนะครับปลาเนื้ออ่อนประเภทปลาเนื้ออ่อนที่เลี้ยงไว้ข้างบ้านนะครับบ่อปูน ดูว่าเลี้ยงได้ไหม นี่ให้หัวอาหารปลาดุกนะครับเลี้ยงมาแล้วประมาณ1 เดือนนะครับตัวก็ประมาณ 7-8 เซน นะครับเขาว่าราคาดีเนาะแต่ไม่รู้จะดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองเลี้ยงดูนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเป็นงานอดิเรก นะปลาพวกนี้เป็นปลาแม่น้ำนะครับ แต่เรามาเลี้ยงในบ่อปูนอยู่ข้างๆบ้านว่ามันจะโตไหม ลองดูนะครับก็มีระบบบำบัดน้ำนะครับ ระบบกรอง อะไรเงี้ยก็ใส่ดูไปนะครับ แล้วก็ระบบ ไหลเวียนน้ำนะครับจะเอาน้ำจากสระมาเติมเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการ ถ่ายเทน้ำนะครับเนี่ยนี่สระของผมนะครับยาวๆนี่แหละนะ มีน้ำพุนะน้ำมาจากสระนะครับ